อืมพี่น้อง มันก็ละลายแข็งเรียบร้อยแล้ว สองร้อยกว่าตัวเลยพี่น้องป้าตัวหลายขนาด สองร้อยกว่าตัว ใส่อันนั้นใบมะกรูดกับตะไคร้ซอยเนาะน้อง หอมหอม สองร้อยกว่าตัว ถุงอะไรทางลูก
เอ่อน้ำตาลถุงละสิบสี่
เอามาดูดี ก็สิใส่หัวเห็นอย่างงงเด็ก ใส่รสดีเด้อพี่น้องเด้อ แห้งเลยพี่น้องเทน้ำมันลงไปเลย ทอดเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันหน่อยโพด เออ ผักชีอันนี้ใหญ่โพดคนยากเลย เออพอดีอันนี้ ใหญ่หลายกับคนลำบากเนาะ น้อยโพดน้ำมัน ปลาเผาขวดจิหล่ออีกแล้วลูกชายข่อยพี่น้องเลย เห็นขวดจิหล่อมาได้นี่ฮะอยากโลดนะมายิบเลยนี่มายิบอีกแล้ว เบิ่งเพิ่นใส่เกิบนะ ตบท้องอีก อืม อืม เออใส่เกิบแน่นอนล่ะวะอยู่เฮือนครัวฮะ อันนี้ปะแต่ตีนเป่าย่างหวนอยู่ มาเผาขวดจิโร่อยู่นี่แหละ มันบ่ทันกรอบ มันมันยังเหนียวนะมันกินยากพี่น้องต้องกรอบๆมันถึงกินง่าย
อืม
แต่บ่เชิงว่าสีกรอบโพดได้กรอบหลายก็บ่แซ่บอีกได้อืม
อืม
ต้องคั่วแบบพอดีพอดี คั่วแบบเหนียวๆนั่นโอ๊ยอันนั้นหั่น กินบ่แซ่บแบบนั้นนะ
อืม อืม
เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย สองจานเลยพี่น้อง ทอดพอดีแบบ จะซิมให้เบิ่ง โอ้โห อืม พอดีแซ่บทำไม เขาก็มาเห็ดน้ำแจ่วเด้อคือเห็ดแจ่วหวาน ละลายน้ำตาลก่อนจ้า
อืมมาเบิ่งไอ้คิง
สบายดีเด้อจ้า
อืม ไอ้คิงเอากันมาล้างผัก ให้แม่อ้น มีผักสลัด ใบพลูบ่นี่
นี่บ่แม่นใบพลู
ผักหยังจ้ะ
อีเลิศ
อ๋อผักอีเลิศ ใบพลูเลย
เห็ดดีๆจับ
อีแม่เราการ ตำหมักเผ็ดกับกระเทียม
เห็ดน้ำแจ่วพี่น้อง
อืม
เวลาสิกินน้ำอยู่บ่น้ำแจ่วนี่
อืม บ่กิน
พันกิโลเจ้าบ่กินบ่
เดี๋ยว
อืม
บ่มัก ใส่ถั่วดินลงไป
เอ้ลูก อีกแล้วเนาะ
น้ำยังไงนี่แม่
เมื่อวานเนี่ยแล้ว
น้ำน้ำตาลบ่แม่
นี่เอาลงหม้อที่แม่ต้มน้ำตาลดี
อืม
ยังขึ้นสูงๆแน่แนวนี้ลูกเออ เอฟ ซี จังเห็น
อืม
น้ำแจ่วพี่น้องต้องเห็ดแนวนี้เห็ดเหนียวเหนียวแนวนี้ มันจังแซ่บ
น้ำน้ำมันแบบ
อืม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ แล้วก็ใส่ แป้งนัวพี่น้อง
แป้งนัวสองบ่วงน้อย
อืม ใส่แป้งนัว แล้วก็มะนาวเด้อเดี๋ยวกันเด้อซอยก่อน
กาบมะนาว
ปิดซะก่อนละลูก ใส่มะนาวเด้อพี่น้องเด้อ
กาบมะนาวใส่น้ำมะนาวลงไป
เปรี้ยว อืม
ให้ความเอ็มอมอมเปรี้ยว
น่า มันต้องมีเปรี้ยวมีหวาน มีนัว
มีเค็ม
มีเค็ม
คนหลายเลยเนาะ
อืม
หม้อซีบุญเลยเฮานะ
น้ำปลา
ไปคุดบ่ คุดเอามาทำมาใส่ผ้าเข่าเนาะ
ก็ได้ เรียบร้อยเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องพูนแจ่วเฮากะเด้อพี่น้องได้สองจานเด้อสองร้อยกว่าตัวเนาะเอิ้นกันมากินแม่น้อยแฟมิลี่แม่เฒ่าพร้อมพี่น้องเอ้ยทาพร้อมหน้าพร้อมตาก่อน มากินคือบ่แหยะบ่
สบายดี
สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน
อันนี้พี่น้อง
มาพันกิโลพี่น้อง
เนี่ยได้อ้น
พุดวานนี่บ่
ถึกโต๊ะซับบ่จัก
พุดสองมื้อแล้วกัน
ถึกโต๊ะซับไปล่างบ่หล่อนบ่จัก
มาใกล้ๆนี่แหละ มันอันขนาดเลย
อืม
แป้นๆเนาะอ้น มันบ่ได้หก ไปขุดอีก อันสิเอามาไว้เฮ็ดอันมาใส่ผักเขาเลยนะ
เฮ้ยแกงหน่อไม้เฮ้ย
บ่มีไผแกล้งหน่อไม้
เอาตู้หอมแกงหน่อไม้กิน
อืม
ผู้ใดผัดแกงหน่อไม้
อืม
บ่ได้หอมดีแล้ว
บ่หอมแกงหน่อไม้
พักเสริมเนี่ยยุบมาพี่เนี่ยว่าแม่
เด้นี่เด้ เออคนหาก็หาก็เคยกินแบบแบบนี้นะ แม่ก็ พันดิบเฮ็ดแจ่วซุ้มเรานะ ใส่ผักติ้ว
อืม
เฮ็ดคือพันซีนอะไรเนาะ
อืม
พันหอยแครง
พันดิบแบบ หมดแดงเด้อใส่
อืม
พันพันดิบนะ
พันใส่เนาะ
หมดแดงแจ่วปลาแดก
แล้วเมื่อไรมันจ่อย
เมื่อแล้ว ไล่เงินให้เพิ่นเรียบร้อยเพิ่น เหลือเงินอยู่น้อยหนึ่งมันกลับ
เดี๋ยวเงินล้านไป ล้านสามแสนสิบพันกีบ
เหลือเงินสองล้านไล่ทั้งห้าแสนนำเด้
ทางหาแสน
เอาเอาเพิ่นบ่ได้ให้เฮาเด้ห้าแสนก็ต้อง หักออกนั่น
หาหาแสนก็เหลือล้านแปด ก็ไหลทางหาแสนค่ะ มันเหลือล้านสามแสนสิบพันกีบ
อืมนี่ลายสิอะไรเนาะ
เดี๋ยววันเพิ่นให้กบมาปนเงินเรือน้อยอีตน
<laughs> สามตัว
เงินเรือน้อยใส่หนีเบิดพี่ต้นเอากบให้มาปน
เอาเอาจอยเอาเอาเอาว่าเอากบมาป่นเด้อ เอากบมาป่นซะว่าจอยเอ้ยว่าประวันบอก
สามตัวก็อิ่มเบิดปากแล้ว
ป้ามันมันเราเฮ็ดอัน
มันโตไงล่ะ เนาะ
อ้วนนะแจ๊ดแจ๊ดในความมันมันน่ะ มันได้กบเรา
เห็ดอัวหันได้มันยังแซ่บแน่เห็ดอย่างอื่นบ่แซ่บกบอ่ะ
เขาไปกินน้ำเราซ้ำ
ป่นบ่แซ่บ
บ่แซ่บอ้นกบนี่บ่แซ่
แซ่บต้มก็บ่แซ่บ กบ
มัน
บนะ
อันนี้นะ
จาง
ทอดอย่างเดียวนะอ้นเนาะ
มันบ่มีรสชาติเลย
ทอด
เห็ด
ทอดอย่างเดียว
ยัดอัวผักอันนะกระเทียมหัวสิโขกสิไข่ใบมะกรูด
ข่อยอยากให้เพิ่นข่อยบ่กินน้ำเพิ่นข่อย เฮ็ดหน้าบูดหน้าบึ้งนะ กินผู้เดียวมึงซะว่ะ กูบ่กินนำมึงดอกว่า
กินหยัง
กูเอากบเพิ่นนั่นแหละ
อืม
เป็นอะไรบ่แซ่บเหรอ
บ่ชักเฮาบ่ได้ซีมเลยเฮาอยากให้เราเฮาบ่กินนำเธอ
อยากให้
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 เออ
ผัวเข้าใจบ่
ผัวเลยเลยอืมเลยอย่างมาพี่
อืม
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 อืมเลยบอกกินน้ำผัวสิสักเครียด
แต่คงกินแล้วมีมีเรื่องมีราวหม้อแตกหน่อยเนาะ
เราก็บ่อยากเห็นหน้าลูกของเขาสั่งเลยเครียด
อืม ทางนี้ก่อน กระปิ้งหอมหุ่นหุ่นเหรอ คอยกระปิ้งชื่ออันนั้นของคอยกินแล้วชิ้นแห้งเขาแล้วเขา แซ่บเด้กินชีพเขาก็ว่า
ไม่เท่าแล้วบอกกิน
ต้องไปกินอัวกบ เราจะแบ่งให้เราก็ได้บัตรนั้นเพื่อคอยก็ได้ ไอ้นั้นอันอันอันน้อยหนึ่งพอเลยอันน้อยหนึ่งพอเลย
แล้วมันมีผู้เผาห้าง นางนัดเพิ่นมาพี่
นั่งนัดเด้นั่นมาสิเผาห้านแล้วบอกบอบอ
เผาไม่ให้นัดมาพี่เลย
แล้วบอกบอบอนัดเราจังมาเข้าใจโบค่ะ
อืม
ผัวเมียมันก็มีบ้างแล้วน้องพี่น้องเนาะ ขออนุญาตนำส่งนางอ้นเด้อนี่
เว้านะ
มีบ้างผัวเมียกันก็มีกระทบกระแทกกันบ้างเนาะไปเล่นกับฟันอะไรเนาะว่าซี่ซะ
มันก็มีอยู่
อืม
หมดทุกคนนั่นแหละอืม
ให้เออ ให้ผัชีมามีแต่ยิ้มใส่กันเนาะอ้นบ่มีดอก
มันมีน้อยเกินไปสวัสดีโดยเจ้าอันพ่อเมียนั่นนั่นนั่น
บ่บ่มีเออ บ่มีดอก
เออ
มีแต่ผู้ดีนะ
น้อยที่สุด
เออ ครูเขารวยเขาเงินเขาอันเพียงพอแล้ว
ผู้เขารวย เว้าอั่น
จักแหละเพียงพอแล้วเขายังอัน คือกันกับมี
อย่าเบ้านะรวยกับเงินคนละถุง
เออ แม่นแหละ
นี่นี่บ้านข่อยค่ะเห็นบ่
อืม ผู้เมียนะ
เมียเล่นการพนัน
อืมพวก
ผัวไปแล้วหนึ่งอีก
อืม ผู้ผัวเขาดีเมียเขาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้
อืม
เป็นเรื่องเงี้ยเด้
มีทำได้มีขนาดมีเงินก็ยังบ่มี
เออเล่นเล่นเงี้ยได้เนาะ
อืม
ความสุข
อืม
ความสุข
จะว่าไปสั่ง
มีแล้วความสุขเรา
บ่มีนะเขาจังเลิกกัน เขาเมียเขา
จน
ว้า
เลิกกันนะโอ้ย
ว่า
เจ้าคุดได้จักโตนี่
ร้อยปลาย
สองร้อยกว่าโต
เจ้าผู้เดียวนี่
รวมทั้งหมดเป็นสองร้อยปลายโตของนางอุ่นพูดได้
เอารวมกันนี่
อ๋อ
ยอมเนาะ เจ้าเจ้าเจ้าหอดเจ้าเจ้าหอดเอานางเอ้ย
มือว่านนี่บ่
อืม ก็ยังงมเอาอยู่งมอยู่เพื่อจะได้ตัวหนึ่ง
พอคิดว่าเพิ่นได้หลายเลยแม่บ่ได้หนีได้แต่ปุ่มมันน่ะนะ
อืมก็เวียนไปเวียนมาก็
อืมคือกันกับปลาหลาเลยเฮ็ดแบบนั้นนะบ่ได้หนีได้แต่ปุ่มมันน่ะนะ
หลายๆเด้อสี่สิบเก้าโต เฮ้ยมาลายข่อยเลยนะลายสุดๆข่อยเลยนะป้าทุกเกือบเกือบห้าสิบโต
เราต่อสามในเมียแต่
อืมอืมเศร้างาบงาบเมื่อยเลยนะเมื่อไรอ้นไปได้เมื่อวินหัวเลยอ้นวินแล้ววะวินหัวแล้ววะ
ลำห้องเราต่อสามแล้ว ตัวแทนเรา แล้วเรา
มันอ้นทนนะ
อืม
เก่งเก่งคุดจะรอเนาะ ไว้บ่ถึง
มันไม่เลิก
อ่ะบ่ได้จักโต
บ่เลิกกับมันบ่ได้ไหวเดี๋ยวอ้น
เอ้ยนี่แล้วใช่นี่นะ
ต่อซิกกันเมื่อกี้
คุณจิรอเขาบ่เป็น
มันเป็นหัก คุดหูคุยมันซับ
บ่เป็นคุดซ้ำบ่
ไม่เห็นหู
อืม
ผู้ได้เห็นเจ้าหูเลย
อืม ได้แล้วเนาะ
เอาออกกะกับบ่ได้ญาติเลยครับ มันจะเป็นไร บ่เคย
ข่อยในการหากินนี่บะ
นี่เดินนี่นี่นี่คุดม่วนๆมา
บ่ได้ยอมแพ้ไผได้เรื่องหากินได้ข่อยได้
มันแฟน มันบ่ได้หกจักดีบ่
หาไปได้ก็ได้เบิดข่อย
ยุงกับ ส่วนน้อยเองยุงกับบ่ได้หลายแฮง อันน่ะแม่ขิง
เดี๋ยวเจ้า อัตการตะกแตนใช่ปะล่ะ
การกบการเขียดการอื่นกลางคืนกะ
อืม
แบบผู้ชายโลดข่อยนะ ดีนะแต่ลูกยังหน่อยนะว่าแต่ฝนตก
แล้วก็แต้นในอนาบอก
แล้วก็แตนของกับไปก้านเต็มของโลด
นั่งล่าเราเก่งขนาดนั้นเนาะ แม่เขาขิงไหมเนาะ
โอ้สอดแจ้งเขาจะไปเอานำเนี่ยนะ
บ่ได้ดอก เห็นน้ำไรเนาะ
อืมยังไปรับได้นอนในนั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ไปนะแม่แล้วเจ้าเห็ดได้บ่เลยนะ อืม นั่น ไปมาเปรียบเทียบกับข่อยอันบักสะเงอะนั่น
นั่นถึงได้แล้ว ก็นัวหัวมวนพี่น้องเกี่ยวกัน ตามประเพณีแบบนี้
ทางนั้นประกันเอาแท้ว่าจนบ่ได้รับได้นอนเนาะ
อืม
อันนี้เฮาไปดำสองชั่วโมง
สองชั่วโมงได้บ้านไปเนาะ ได้ของเราโจกันคือว่าเก่งที่สุดเนาะ ร้อยสิบโตที่บ้านนี่เอาได้อ่าคอยเบิ่งคลิปเจ้า ร้อยสิบโตเขามานับ
หัวขาดสองหัวเลย มาจุดโต
อืม
โอเคพี่น้องคลิปนี้กันเนาะ ไปเด้อจังเลยสิซูนแต่อันผ้าเขา
โอเคแล้วบ่
ได้
เนาะพี่น้อง
<laughs> ลาไปก่อนพี่น้อง